ข้อหนึ่งพี่ว่าแนวเนี้ย มาแน่ๆเออมาแน่ๆก็ เอาเอาเอามาถ้าถ้าเป็นพี่พี่จะแนวเนี้ยแนวเนี้ยมาเนี่ยเป็นความน่าจะเป็นผสมเซตเพราะว่าปีหกสี่แพทหนึ่งก็ มีแนวนี้ข้อแรกเลยเติมคำแล้วแนวที่เขาปล่อยมาก็มีข้อนี้เหมือนกันอ่ะพี่ก็เลยดึงเอนทานปีสามหกข้อนี้มาเลย เขาบอกว่า อาคารหลังหนึ่งพี่ไปเลยนะไปเลยนะ อาคารหลังหนึ่งมีลิฟต์สองเครื่องมีลิฟต์สองเครื่อง อาคารหลังหนึ่งมีลิฟต์สองเครื่อง น้องไฮไลท์คำว่าความน่าจะเป็นคำนี้นะความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นที่ลิฟต์เครื่องแรกและเครื่องสองอยู่ชั้นล่างก็เป็น ศูนย์จุดสอง และ ศูนย์จุดสาม แสดงว่าข้อนี้มันมีลิฟต์สองเครื่องพี่ลองดูแล้วเฮ้ย มันจะต้องเป็นสองวงก็คือวงแรกก็จะเป็นลิฟต์เครื่องแรกอยู่ชั้นล่างวงที่สองก็จะเป็นลิฟต์เครื่องสองอยู่ชั้นล่างน้องก็เล่นเข้าเลยความน่าจะเป็นผสมเซต สองวง สองวง แล้วพี่ก็ใส่เขาเลยเบอร์หนึ่ง เอางี้นะเบอร์หนึ่งคือความน่าจะเป็นที่ลิฟต์เครื่องแรกอยู่ชั้นล่าง ขอขอเขียนอย่างนี้ได้ไหมเบอร์หนึ่งคือความน่าจะเป็นที่ ลิฟต์ ลิฟต์ ตึ๊บ เครื่องแรกเครื่องแรกอยู่ชั้นล่าง เครื่องแรกอยู่ชั้นล่าง ขออนุญาตเขียนไวๆอย่างนี้นะแสดงว่าอีกคนหนึ่งคือเบอร์สอง เบอร์สองก็เป็นความน่าจะเป็นที่ลิฟต์เครื่องสองอยู่ชั้นล่าง อย่างนี้นะถ้าถ้าน้องฟังทันตามนี้น้องพิมพ์เลขสามให้หน่อยเลขสามเลขสามเพราะว่าพี่อาจจะไม่ได้เขียนแบบยาวๆแบบนี้น้องอาจจะเขียนเก็บไปก็ได้ว่าเฮ้ยไอเบอร์สองนะคือความน่าจะเป็นที่ลิฟต์เครื่องสองอยู่ชั้นล่าง อ่ะแล้วท่านพิมพ์เลขสามหน่อยเราจะค่อยๆไปค่อยๆไปนะ อาจจะใช้เวลานานเลยใช่วันนี้น่าจะนานน่าจะเกิน ไม่น่าถึงสองชั่วโมงมาชั่วโมงครึ่ง โอเค ทีนี้ความน่าจะเป็นที่ลิฟต์เครื่องแรกอยู่ชั้นล่างเนี่ยเขาบอกว่าได้ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ไม่ใช่ตรงนี้นะถ้า ศูนย์จุดสอง อยู่เนี่ยต้องบอกว่าความน่าจะเป็นที่ลิฟต์เครื่องแรกอยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียวมันไม่มีคำว่าเพียงเครื่องเดียวแสดงว่าน้องน้องน้อง ศูนย์จุดสอง เนี่ยโอ้ยขอโทษนะน้องน้อง ศูนย์จุดสอง คือทั้งวง เนี่ยคือความน่าจะเป็นที่ลิฟต์เครื่องแรกอยู่ชั้นล่างมันไม่มีคำว่าเพียงเครื่องเดียวแสดงว่าทั้งวงทั้งวง ศูนย์จุดสอง ใส่เขาเลย แล้วก็ความน่าจะเป็นที่ลิฟต์เครื่องสองอยู่ชั้นล่างคือ ศูนย์จุดสาม ไม่มีคำว่าเพียงเครื่องเดียวแสดงว่าทั้งวงทั้งวงคนนี้ ศูนย์จุดสาม ก็ใส่เลย ศูนย์จุดสาม เสร็จแล้วเสร็จแล้วเอาเท่านี้ก่อน ที่พี่ให้น้องไฮไลท์เนี่ยที่พี่ให้น้องไฮไลท์เนี่ย หมายความว่าข้อมูลที่โจทย์ให้เนี่ย มันคือข้อมูลของความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นที่ลิฟต์เครื่องแรกอยู่ชั้นล่าง ความน่าจะเป็นที่ลิฟต์เครื่องสองอยู่ชั้นล่าง ทีนี้ พอมันเป็นข้อมูลของความน่าจะเป็นเนี่ย สิ่งที่น้องต้องรู้นะ สิ่งที่น้องต้องรู้นะ ความน่าจะเป็นเขาย่อด้วยตัว P ถูกต้องไหม น้อยสุดคือเลขศูนย์ เยอะสุดคือเลขหนึ่ง แสดงว่าความน่าจะเป็นเนี่ย เขาห้ามเกินอะไรแน่ๆคุณน้อง ห้ามเกินหนึ่ง ความน่าจะเป็นห้ามเกินหนึ่ง หรือพี่พูดอีกชื่อหนึ่งคือ ขอบเขตของความน่าจะเป็นนะต้องเป็นเลขหนึ่ง ทุกคนนะห้ามเกินหนึ่งหมด ถ้าข้อมูลที่โจทย์ให้มาเป็นความน่าจะเป็น ทุกคนห้ามเกินหนึ่งหมด แล้วไอ้คำว่าขอบเขตของความน่าจะเป็นเนี่ย พี่จะใช้คำว่า universe เพราะ universe คือขอบเขต อ่ะใช่ไหม universe คือขอบเขตทั้งหมด ข้อนี้เป็นความน่าจะเป็น แสดงว่าไอ้ universe ก็ต้องมองเป็นขอบเขตของความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นไม่เกินหนึ่ง เพราะฉะนั้น universe ก็ต้องเป็นเลขหนึ่ง แต่ไม่ใช่มาถึง universe หนึ่งทุกข้อเลย เฉพาะข้อที่โจทย์ให้ว่าให้ข้อมูลเป็นความน่าจะเป็น ถ้าข้อมูลไม่ใช่ความน่าจะเป็น universe ห้ามเป็นหนึ่ง ไม่งั้นน้องจะผิดเลย ไม่งั้นน้องจะผิดเลย โอเค ถ้าทันตามนี้พิมพ์ห้าห้าหน่อย อาจจะแบบค่อยๆไปค่อยๆไปนะ ถ้าน้องแบบว่าพอทำได้แล้วทำล่วงหน้าแล้วลองมาเช็คคำตอบกับพี่ก็ได้ เพราะว่ามันแบบเฮ้ยไม่เห็นหน้าก็ไม่รู้ว่าน้องออกหรือไม่ออกอะไรอย่างงี้ โอเค เฮ้ยน้องน้องถามนิดนึงดีกว่า เขาบอกว่าความน่าจะเป็น ที่ลิฟต์ทั้งสองเครื่องเนี่ยรออยู่พร้อมกันชั้นล่างเป็น ศูนย์จุดหก คำว่ารออยู่พร้อมกันหมายความว่าลิฟต์เครื่องหนึ่งและลิฟต์เครื่องสองอยู่ชั้นล่าง แสดงว่าเขาให้ตรงไหนมาและและและคือตรงกลาง ตรงกลางหมายความว่าลิฟต์เครื่องหนึ่งและเครื่องสองเนี่ยอยู่พร้อมกันชั้นล่างก็เป็น ศูนย์จุดศูนย์หก รออยู่พร้อมกันชั้นล่างก็คือลิฟต์เครื่องหนึ่งและลิฟต์เครื่องสองรออยู่ชั้นล่างพร้อมกัน ทีนี้ถ้าพี่อยากหาลิฟต์เครื่องหนึ่งรออยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียวก็คือโซนชมพูเนี่ย น้องก็ต้องเอา ศูนย์จุดสอง ไปลบกับ ศูนย์จุดศูนย์หก น้องก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ ถูกต้องไหมครับ แล้วถ้าน้องอยากได้ลิฟต์เครื่องสองรออยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียวคือโซนนี้ ขวาสุด น้องก็ต้องเอา ศูนย์จุดสาม ไปลบ ศูนย์จุดศูนย์หก ก็จะได้ ศูนย์จุด สองสี่ ตามนี้ตามนี้ทันไหม ศูนย์จุดสองสี่ ทีนี้ คำถามเริ่มเลยนะ เขาถามน้องว่า ความน่าจะเป็นที่ลิฟต์รออยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียว ความน่าจะเป็นที่ลิฟต์รออยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียวคำถามคือเขาหมายถึงเครื่องไหนอ่ะ อ่ะให้น้องพิมพ์บอกพี่เขาหมายถึงเครื่องไหน ความน่าจะเป็นที่ลิฟต์รออยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียวเขาหมายถึงเครื่องไหน มันมีสองเครื่องนี่ใช่ไหมไม่รู้ว่าเขาหมายถึงเครื่องไหน เขาหมายถึงเครื่องไหน ความน่าจะเป็นที่ลิฟต์รออยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียว ตรงกลางไม่ได้แน่ๆ เพราะตรงกลางคือสองเครื่อง ตรงกลางไม่เอาแน่ๆ เขาต้องการเพียงเครื่องเดียว เออ ขอบคุณครับ สองเครื่องเลย คือ <coughs> เอาง่ายๆ เคลียร์ slate กัน <coughs> คือถ้าโจทย์อ่ะ เขาเขาถามว่าความน่าจะเป็นที่ลิฟต์รออยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียว ถ้าเขาไม่ได้บอกว่าเครื่องไหนเครื่องหนึ่งหรือเครื่องสอง ให้น้องคิดสองเครื่องเลย แต่เขาไม่ได้บอกว่าเครื่องหนึ่งให้คิดสองเครื่องเลย แสดงว่าโซนที่เครื่องหนึ่งอยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียวคือสีส้ม โซนที่เครื่องสองรออยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียวคือสีส้ม คือเขาต้องการซ้ายสุดกับขวาสุด หนึ่งอยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียว สองอยู่ชั้นล่างเพียงเครื่องเดียว เขาต้องการสองโซนนี้มาทำอะไรกัน มาบวกกันใช่ไหมมาบวกกัน ดังนั้นคำตอบที่น้องได้ก็ตอบ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ บวก ศูนย์จุดสองสี่ น้องจะได้ ศูนย์จุด สามแปด ศูนย์จุดสามแปด ถ้าถ้าทันพิมพ์ เจ็ดเจ็ดเจ็ดให้พี่หน่อย